เฮ้ย เจอแล้ว
주사에 던질 순서를 정 합 니다.
สีอะไรเนี่ยสีฟ้านะครับผม แต่ทำไมลุงเห็นเป็นเปลวไฟสีแดง
두 번째 차례 네요.
น้องเดส มีปีกผีเสื้อด้วยนะ สวยไหม
환영해요.
ปีกลาวนะครับ ปีกลาว ปีกลาว โอเค วาร์ปตอนเริ่ม turn ไปแล้วอ่ะน้องเป็นสีแดงแต่ทำไมตรงนี้น้องเป็นสีฟ้า
랜드마크
เพราะว่าน้องอยู่ทีมสีฟ้านะครับผม อย่าสับสนนะครับผม ให้ subscribe เป็นกำลังใจให้กับลุงแทนนะครับ เฮ้ย โอเค อ่า ยังไม่ได้คิดหาวิธีแก้ทางเลยนะครับผม แต่บ่นว่าอยากเจอน้องก็มาหาเลยเนาะ เฮ้ย ดีอ่ะ เป็นคนที่ดูใส่ใจดีนะครับ สวยแล้วถ้าเขาไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เรา อ่ะ งานไม่หยาบหรอ เขาแหละงานหยาบ เอ๊ะ แปลก ทำไมไปตรงนู้น รีบทอยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้ทอยกันพอดี โจะ โอเค แล้วลุงข้อขอลงตรงนี้นะ
랜드마크 건설.
เรียบร้อย เลยเหรอ แค่นี้เหรอ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ง่ายไปไหม โอ้ย ไม่ง่ายแล้วครับ เจ็บจังเลย โอเค
My turn.
ลุงทอยผิดอะ สิบสองก็ได้ ลุงจะทอยสิบอะแล้วกดเกินเหรอ เมื่อกี้ก็กดไม่เกินนะ
My turn.
อืม อยากได้ อะไรก็ได้ เดี๋ยววาร์ปแล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็โบมโบม เอาวาร์ปหมด โถ ไม่น่าเลย เหมือนมาตายอ่ะ มาข้างหน้าน้องอ่ะ ตายแน่
더블 십이.
โอเค ก็โหดสมคำล่ำลือดีนะครับผม
방어 카드를 사 용할 까요? 방어 카드 사용.
ครั้งแรกผ่านไป ครั้งสอง ครั้งสาม ค่อยๆผ่านไป
더블
เบิ้ลสอง
이. 랜드마크
เฮ้ย เราอย่าลืมนะครับผมว่าเรามีชุด เรามีป้องกันการขโมยเงิน
십일.
เป็นไงล่ะ โอ้ โดนเปลี่ยนหัวรายการเลย โอ้ เจ็บ เจ็บปวด โอ้ เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บ
My turn.
โอ้โอ้ย เจ็บ ทอยสิบสองครับผม ได้สิบสองครับ ขอบคุณครับ
My turn.
เอ่อแล้วผมขออนุญาตทอยลูกเต๋าได้ไหม มันได้อยู่แล้วทอยสิบสองเลยครับ
십이.
แล้วผมขออนุญาตวาร์ปลงเมืองของผมตรงนี้นะ โอเค แล้วผมขออนุญาตลงเมืองของผมอีกรอบได้ไหม คุณทำให้กันได้หรือเปล่า เอ้าไม่มีตังค์นี่ว่า เอาอีกรอบหนึ่ง
My turn. 랜드마크 건설.
บอกเลยว่าขีด ไป ขีดไป
삼.
เทสึกะเทนโช กดกู้เหรอ อ๋อ ไม่โดน
십이.
เอ้า ทำไมไม่โดนอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมน่ารักอย่างนี้ ใจลุงก็แค่นี้ ทำไมต้องทำไมเมืองไม่แพงเลย ไม่มีคูณเมืองทั้งสองเลยเหรอ
랜드마크 건설. 십일.
หยุด บีมหยุด พอ เจ็บ
아, 운이 안 좋 네요.
จะตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว เฮ้ย เอาเขาก็มีขโมยเงินนี่ เราลืมอะไรไปหรอ อืม เราลืมอะไรไปอะ เราลืมขังกงนะครับผม จำได้แล้วแทนครับ พี่ก็คือพี่ สัมภเวสีคือสัมภเวโอ้
주사위 던질 순서를 정합니다.
พูดถึงผีผีก็มา
이번 제 차례네요.
เห็นไหม มีดีบัฟด้วย เล่นมานะครับผม แพ้แค่สองครั้ง หุย สีแดงอีกแล้ว เราเพิ่งสังเกต แล้วสีแดงตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับผม ลุงก็เลยคิดว่าน้องเป็นสีฟ้า ลุงก็เลยคิดว่าน้องเป็นหายนะ แต่ไม่ใช่ น้องเป็นโกลาหล เงียบก่อน
더블
ขอใช้สมาธิแป๊บ
십.
หุย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติด นี่แหละ คือการพลิกโฉมความโหดของไอแคลง บอกเลย น้องพังแน่
칠.
ลิอาจจะมาก๊อป อ่า ตัวละครที่มีชื่อว่า ใครนะ ใครอะ
My turn.
ก๊อปตัวอะไรเหรอ ตัวนั้นน่ะ
랜드마크
ตัวนั้นน่ะ เราน่าจะรู้ดี ตัวนั้นน่ะ ลงตรงนี้ ห้ามถามว่าลงทำไมตรงนู้น เพราะว่าลุงมีความคิดที่ดีนะครับผม ที่จะมาลงตรงนี้
더블 사.
นี่แน่
My turn.
เอ๊ะ
더블
เกลียดการป้องกันขโมยเงิน
이. 특수 블록 도 착.
ผมเกลียดมัน ป้องกันเลยขนาดนั้น
Turn.
โอ้ย ไม่ได้ใส่ขังกงมาถ้าใส่ก็ใส่มาดิ เฮ้ยมันไม่โดนขังอะ มูหูแล้ว
육.
มูหูแล้วนะ ผมไม่เคยมูหูขนาดนี้มาก่อนนะบอกเลย
원하 는 도시를 선택하세 요.
กัดฟันแล้วเนี่ย
포춘 카드.
ยังไม่โจมตีหรอ
카드를 보관합니 다.
โจมเถอะ เออก็แค่นั้นนะ จะไปยากอะไร ถ้าผมวาร์ปได้นะ เฮ้ยใช่ เราวาร์ปได้วาร์ปไปเลยแล้วเรามาอยู่ที่คุกนี้ใช่ไหม
들어가야 해요.
นี่แหละคือเขตปลอดภัยสมบูรณ์แบบ เขาจะทำได้แค่กันวาร์ปกับ ใส่ debuff ตีนแมวให้เราเท่านั้นนะครับผม เขาจะไม่มีสิทธิ์ขโมยเงินจากเมืองลาวาของเรา คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย
십이.
ก็ยังไงซะพื้นที่นี้มันก็ไม่ create อยู่แล้วนะ ก็อาจจะคิดถูกก็ได้ ถอยเบิ้ลมากแค่ไหน
십이.
คุณก็ไม่ได้เงินจากผม โอ้ผมติดตีนแมวแล้วครับ ผมรู้สึกแย่ อ๋อการขโมยเงินก็มีอยู่
십일.
โอ้ว้าว ว้าวซ่า
방어 카드를 사용 할까요?
คุณผลักผมออกมาได้ด้วยเหรอ
방어 카드 사 용.
เก่งเหมือนกันเนาะ โอ้ยหยุดหยุด บีมหยุด โอ้ยไม่ได้อ่ะกดกู้ไปเดี๋ยวก็ตกลงมาที่เมืองนี้อยู่ดีอ่ะ ผมแพ้แล้วล่ะ ผมขอฮานาคิรีตัวเองก็แล้วกัน
아, 돈이 없었네요.
เฮ้ย แล้วทำไมไม่รอเนี่ยเพิ่งวันที่สองเองวันที่สามมั้ง ใช่ไหม รีบหาทำไมเหลือตั้งสิบสี่วันใจเย็นดิ รีบอ่ะ หาคอสตูมเสร็จสับเลย